สวัสดีค่ะ พบกับช่องครูแหม่มพาเพลินนะคะ วันนี้เราก็จะมาฟังข่าวอีกนะคะ ข่าวดาราค่ะ ล่าสุดเป๊กเคลื่อนไหวแล้ว หลังนักศึกษาคนสนิท ทักหาลูกสาว เป๊ก สัญชัย สามีธัญญาโพสต์แล้วหลังเงียบอยู่นาน
หลังจากที่เฟซบุ๊กเพจหนึ่ง ได้มีการโพสต์ว่าสาวน้อยคนหนึ่งอายุแค่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปี คิดจะแย่งคนมีเจ้าของแล้ว พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีตัวตน แอบกินผัวชาวบ้าน ยิ่งการที่คุณเคยแกล้งทำตัวใสๆมาขอถ่ายรูปกับเมียหลวง แต่คุณเอาภาพนั้นไปลงเน็ตเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก การเอาตัวเองมาเสี่ยง เพราะคิดว่าความสวยใสใหม่และเด็กกว่าจะชนะทุกอย่างได้ ไม่จริง อย่าคิดว่าสวยหรือมีค่าแล้วจะสามารถแย่งผู้ชายของคนอื่นได้ งานนี้หลายคนก็โยงไปว่าอาจจะเป็นข่าวที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ ก็คือเรื่องคุณแม่คนเก่งเจ้าของฉายาเมียหลวงลวงสังหาร ธัญญา ธัญเรศออกมาพบกับทนายเจมส์ หลังเจอคนไม่หวังดีมาป่วนส่งข้อความหาลูกสาวน้องลียา ประกอบกับคอมเมนต์ในเพจเพจหนึ่ง ได้มีการเผยข้อความจากไดเรกไอจีที่มีข้อความระบุว่า ลียา ช่วยบอกแดดดี้เลิกสูบบุหรี่หน่อยได้ไหม พี่เป็นห่วง นี่เขาไม่สบาย เขาดูดบุหรี่หนัก พี่กลัวพี่เขาจะเป็นอะไรขึ้นมา อ้าว ว่าแต่ในข่าวเมาท์นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธัญญาหรือเปล่านั้น คงต้องรอให้ทางธัญญาออกมาเคลียร์ด้วยตัวเอง แต่ที่แน่ๆหลายคนเปิดวาร์ปมือที่สามกันเพียบแล้วจ้า แต่เจ๊ไม่ยุ่งนะ หลังจากนั้นก็ทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่าสาวปริศนาคืออิงอิง อิงนภัส และอิงอิงก็ได้โพสต์พร้อมแคปชั่นว่า อิงอิง อิงนภัส ก็ยังมีคอมเมนต์ดราม่าจนต้องมีการซ่อนคอมเมนต์ แต่ก็ยังมีคนไปดราม่าตามต่อว่าในโพสต์อื่นๆด้วย ส่วนทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของเป๊ก สัณชัย เฮงตระกูล ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพขณะเล่นเจ็ตสกีอยู่กลางทะเล พร้อมข้อความระบุว่า กลางทะเลเงียบเหงาดี ซึ่งก็ไม่รู้ว่างานนี้จะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นดังกล่าวหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูแหม่มนะคะ สวัสดีค่ะ